แดนดิน ถิ่นมชมิ่งขวัญ ที่เรียนร่วมกันสายจิตสัมพันธ์คงมั่นทุกครา
งั้นเรามาทำของจริงกันแล้วกัน นะครับ ตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำร้านส้มตำไก่ย่างไหมริมถนนเป็นเพิงเล็กๆอะไรเงี้ยครับ แต่สุดท้ายแล้วก็คือ พอดีคุณแม่ผมอ่ะขอไว้บอกว่าให้เอาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ ก็เอาบทเรียนต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆเนี่ย มาปรับใช้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นในการเดินทางครั้งใหม่เนี่ย ก็คือทุกอย่างนะครับ จะต้องคิดรอบคอบ เหมือน
ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์คงมั่นทุกครา
ที่ ความ วินรักษา คือมชรักล้นเหลือเกื้อการุณ อบอุ่น หัวใจไปทุกคืนวัน อยู่เดียวเปลี่ยวเหงา ขอเอาอกน้อย ไว้คอยรักนาง จวบนางในฝันนั้นมา หน่อย ดวงใจเมียรัก ดังใจนกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยบินไปถึงแดนดินถิ่นใหม่ละทงโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย คุยเมฆลอยขอบเขา เหนือยอดดอยโอบเขา เป็นเส้นชันสาบลึกแนวไพร ตราตรึงไว้มัน ผูกพันไม่ยอมห่างไกล เคียงคู่ฟ้าเชียงใหม่ให้งามนักหนา
ถือโอกาสนะครับบินไปเที่ยวภูเก็ตด้วยนะครับ แล้วก็ไปร่วมงานกัน นะครับวันที่2 สิงหาคม
วันนี้มาที่สุพรรณ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปหาดใหญ่ แล้วก็ต่อด้วยภูเก็ตแล้วก็ต่อด้วยระยองครับพี่ครับแล้วก็ต่อด้วยปั่นเพื่อน้องเชียงใหม่กรุงเทพครับ
กรุงเทพเชียงใหม่
กรุงเทพเชียงใหม่เป็นคนดีของประเทศขอบคุณพี่ทุกท่านครับขอบคุณครับ
ไม่สูงขายของในนาฬิกาครับ
เรื่องที่สองครับ เรื่อง
โอเคนครปฐม โอเคขอบคุณครับ กาญจนบุรี
ดูแลบ้านเมือง
โอเคขอบคุณครับ
ทั่วแคว้นแดนไทย
น้องใหม่นะ
ใจ
ท่านรองเราขอมาลองเป็นสักขีพยานด้วยครับ
ฝ่ายหินอ่างแก้วดุจมีมนต์ขลัง
ค่ะขอเสียงปรบมืให้ค่ะ
ภาพฝันตราตรึงหัวใจ เดินขึ้นพระธาตุ
กล้องนี้ครับ
เพชรบุรีครับ
เราเลื่อมใสศรัทธา
แล้วก็ ราชบุรีครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
สมุทรสาครค่ะ
หัวใจ
อ๋อพี่ชายมาได้โอเคครับ
มช คืนถิ่น ที่แดนล้าน
สมุทรสาครครับ
ให้ชีวาคืนความสุข
ต่อไปสมุทรสงครามค่ะ
มชรักเราไม่มีวันจาง
แล้วก็สมุทรสงครามครับ
ฝ่าฟันรักกันด้วย
ขอบคุณครับ แล้วก็จังหวัดสุดท้ายนะครับเจ้าภาพสามเหลี่ยมแก้วปีนี้คือ สุพรรณบุรี
รักชาติรับใช้แผ่นดิน
โอเคครับ ขอบคุณครับ
8 จังหวัดนี้ก็จะนำไป เดินทางปั่นเพื่อน้องนะคะกรุงเทพเชียงใหม่เดือนพฤศจิกายนค่ะ
พี่วิชาสมุทรสาคร บริจาคมา10,000 บาทครับ ตัวไม่มาแต่ฝากเงินมาครับ โอเคแบบนี้
สองสาม
มาวันนี้ เวลาหมุนเปลี่ยนเวียนผัน
แล้วก็พี่โก้ครับในฐานะ
ทุกวัน
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
หัวใจเรียกร้องไฟ
เรากำลังจะเลือกนายก
หา มช
ของมช.ตะวันตก8จังหวัดนะครับ
ที่แดนล้านนา
แล้วก็มีใครพี่08ขอสักคนได้ไหมครับมาเป็นตัวแทนมช.
ให้ชีวิต
หน่อย
คืนความสุข
สมาคม
ที่หายไป
นักศึกษาเก่ามช. ภาคตะวันตก 8 จังหวัด
8 จังหวัด
มี
มชรักเรา
มีผู้แทน
ใครจะเสนอใครไหมครับ
ไม่มีวันจาง
ยกมือเลยค่ะ
ทุกหนทาง
พี่รัฐใช่ไหมครับ
ฝ่าฟันรักกันด้วยใจ
เอาไมค์ไปไหม
ขออนุญาตนะครับ
มช
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะครับผมวีระธนชัยวิทย์นะครับ
หล่อหลอมอุดมการไว้
ตัวแทนจากสุพรรณบุรีนะครับขออนุญาตเสนอพี่สุกิจครับศรีบัวทองครับเพราะว่าพี่เขารับตำแหน่งก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าทำหน้าที่ได้ดีครับขออนุญาตเสนอครับ
ฝังไว้ในใจ รักชาติรักใช้แผ่นดิน มช หล่อหลอมอุดมการไว
พี่สุกิจคนไหนครับ
้ ฝังไว้ในใจ
เลยค่ะ
รักชาติรักใช้
ยกมือเลยค่ะ
ลุกขึ้นยืนหน่อยครับพี่
แผ่นดิน
มีใครจะเสนอใครไหมครับ
ไม่จะมีทุกที่นะที่มารับภาระนี้นะเพราะเพิ่งรู้แต่ว่าแต่ว่า ความหวังอันหนึ่งนะฮะคือผมบอกว่า อันนี้ยังไม่คิดก่อนนะ ร่างกายเราขณะนี้นะเราอาจจะยังไม่พร้อมแต่ใจเนี่ยมันพร้อมนะฮะใจก็อยากจะ
ครับ
ผ่อนอารมณ์สุขสมยามเคียงคู่ ตกแต่งชวนพิสดู ชมเล่น รอบวารีนี้เพลินตาสายลมมาพาให้เย็น แสงสว่างเชียงรายเป็นศูนย์รวมใจไว้ชื่นสวง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเรา งามพอสมภูมิลำเนา ที่พวกเราแสนภูมิใจ สร้างความหวัง ศรัทธา วิทยาพาเรื่องไกล พวกเราขอเทิดทูนไว้ด้วยดวงใจ พระพี่บูชา ของเรา งามพอสมบูรณ์ลำเนา ที่พวกเราแสนภูมิใจ สร้างความหวังศรัทธา วิทยาพาเรื่องไกล พวกเราขอเทิดทูนไว้ด้วยดวงใจ พระเพียรบูชา
ขวัญ ที่เรียนร่วมกันสายจิตสัมพันธ์คงมั่น
โอเคพวกเราออกมาร้องกันหน่อยนะครับกำลังใจกันหน่อยเร็ว ออกมาหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ดังๆอย่าใจกันนี้นะ